ไปทำอะไรเขามีมี่ มันวัก วักเลย โดนวักเลยเจ้าหมอนี่โดนวักเลย ไปไม่ต้องมาลุมยาย ไม่ต้องมาลุมยายดูสิเนี่ยได้เอามือจับเอาไว้เนี่ย ดูบั้นท้าย ดูบั้นท้ายเจ้ากัปตัน โอ้โหอวบอูม บั้นท้ายกัปตันนะครับพี่น้องครับ ตันตันหันมาดิลูก ตัน